สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นดวงของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนในช่วงเวลานี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงชะตาแล้ว มีลัคนาสถิตในราศีเมถุนก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นราศีในธาตุลมนะคะ มีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวนะคะ ตอนนี้ดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ภพพันธุนะคะ เป็นเกษตราธิบดีเป็นมหาอุดนะคะ อยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่เก่งและก็ฉลาดในการใช้คำพูดคำจานะคะ เมื่อดาวประจำตัวเข้าสู่บ้านตัวเองในภพพันธุนะคะ ก็ อยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์แบบนี้ก็ทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ คิดอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยของตัวเองนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ทำยังไงให้ชีวิตของเราอยู่สุขกายสบายใจนะคะ บางคนก็ จัดการในเรื่องของในบ้านคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ ดาวพระเกตุกุมลัคนานะคะ โดยเฉพาะดาวพระเกตุกุมลัคนาเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในบ้านในช่องของตัวเองนะคะ การจัด ตกแต่งบ้านช่องให้สะอาด อันนี้จะเป็นการเปิดโชคเปิดลาภนะคะ เปิดฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ เหมือนดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถึงบ้านตัวเองถึงตัวเองแล้วอะไรแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะชอบพลังงานที่ดีพลังงานที่สะอาด เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ชาวราศี เมถุนลัคนาเมถุนถ้าหากท่านอยากจะให้การเงินชีวิตความเป็นอยู่ของท่านดีนับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็ขอให้ท่านจัดการบ้านช่องจัดระเบียบให้สวยงามให้สะอาดนะคะ ก็จะเป็นการเปิดโชคเปิดลาภนะคะ ทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะคะ ดาวพระศุกร์นะคะ เจ้าเรือนวินาศนะคะ กับเจ้าเรือนปุตตะเข้าสู่ภพสหัชชะ ช่วงเวลานี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็อาจจะมีสิ่งต่างๆนะคะ ที่คุณอยากมีอยากได้ อาจจะช็อปเก่งในช่วงเวลานี้ใช้เงินเก่งนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไป รับประทานอาหารไปต่างถิ่นไปท่องเที่ยวไปอะไรนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นจ็อบใหญ่ๆ เป็นจ็อบเล็กๆนะคะ ดาวพระอังคารเจ้าเรือนลาภะกับเจ้าเรือนอรินะคะ เข้าสู่ภพปุตตะนี่แหละค่ะ ถึงทำให้ ดาวชาวราศี เมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ก็มักจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยของตัวเองแหละในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเล็งกับดาวพระเสาร์ในภพสุภะนะคะ แล้วก็ เสียเงินในเรื่องของเรื่องของของของความเป็นอยู่นะคะ ของสวยของงามอาหารการกิน อะไรช่วงเวลานี้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุขขึ้นนะคะ ทำให้ ตัวเองได้ในสิ่งที่ต้องการ ทำให้บ้านเราดีขึ้นสวยงามขึ้นอะไรขึ้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ในลักษณะแบบนั้นนะคะเอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูในพลังงานในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะ ว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงเวลานี้พลังงานไพ่ของท่านจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ มาดูไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ Queen of Pentacles นะคะอ่ะไพ่การเงินมาดีเลยนะคะ สิบดาบ แต่ว่ารายจ่ายเยอะมาก <laughs> นะคะ แล้วก็มีเงินก้อนใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยนะ สิบดาบเด็กเหรียญเด็กถ้วยนะคะ สิบเหรียญ แปดดาบ The High Priestess สามไม้เท้านะคะ Hermit The Star เก้าดาบ นะคะสามเหรียญเอาละค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะไพ่เงินมาดีเลยทีเดียวนะคะ ไพ่เงิน ราชินีถือเหรียญนะคะ เด็กเหรียญแล้วก็สิบเหรียญก็อย่างที่บอกค่ะ ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่าการใช้จ่ายเงินนะคะ ช่วงเวลานี้สิบดาบเข้ามาเนี่ยมีรายจ่ายเยอะมากนะคะแปดดาบเก้าดาบ นะคะ แต่ว่ามันเป็นรายจ่ายที่คุณพอใจที่จะจ่าย ในการที่คุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยของตัวเองนะคะ เด็กถ้วยเข้ามาในตำแหน่งบ้านพันธุนะคะ อยากจะทำบ้านทำอะไรให้ให้ดีนะคะ ซึ่งก็ถูกตามฮวงจุ้ยนะคะ เพราะว่าดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาเห็นไหมคะ Hermit ก็เข้ามานะคะ เหมือนกับว่าอ่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ช่วงเวลานี้คุณไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะ คิดว่าจะมีเงินยังไงเข้ามาให้ใช้จ่าย ซึ่งก็ก็ยังจ่ายไม่จบนะ รายจ่ายก็ยังมีต่อไปนะคะ เพราะว่าสามเหรียญก็เข้ามานะคะ แล้วก็ High Priestess นะคะ อยากจะทำอะไรที่แบบตามใจตัวเองตามความรู้สึกตามความชอบของตัวเองนะคะ ชาวราศีเมถุนในช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะไม่สนใจเรื่องราวภายนอกสังคมข้างนอกมากมายนักนะคะ เพราะว่ามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำตัวเองนะ The Star ที่อยู่ที่อาศัยของตัวเองให้ดีนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคุณก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องเหล่านี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณจะต้องวิตกกังวลใดๆนะคะ เพราะว่าการเงินคุณก็พร้อมแล้วก็มีเงินก้อนใหม่ๆเข้ามาอยู่แล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะไพ่ Hermit เข้ามาเนี่ย คือจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณด้วยดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินจะคอยสนับสนุนเป็น background ให้คุณได้อย่างดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะทำบุญทำกุศลใดๆ ขอให้คุณอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับครูบาอาจารย์ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้กับบุตรบริวารของคุณนะคะ หรือเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวข้องกับคุณนั่นแหละนะคะ จะเป็นการเปิดโชคเปิดลาภนะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลบ่อยๆ จะส่งเสริมดวงชะตาในช่วงเวลานี้ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนพลังงานนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไปชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ ในหลายๆเรื่องปัญหาต่างๆก็จะจบลงนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาคุณต้องการคุณจะได้ในทุกสิ่งนะคะ ไพ่ปาฏิหาริย์เนี่ยเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ อยู่ที่จิตใจ สิ่งที่จะคุณจะได้มามันมาจากน้ำใจของคุณเองอะจากสิ่งที่คุณทำนะคะ จากบุญเก่าบารมีเก่า ที่คุณมีให้กับคนอื่น ที่คุณหยิบยื่นโอกาสและความดีความปรารถนาดีให้กับคนอื่น อันนั้นเป็นอำนาจบุญที่จะดลบันดาลให้คุณได้สำเร็จนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ทำในสิ่งเหล่านี้มานับจากนี้คุณจะต้องเริ่มที่จะเผื่อแผ่น้ำใจให้กับคนอื่นนะคะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้โดยง่าย ท่านให้สิ่งใดไปท่านจะได้ในสิ่งเหล่านั้นนะคะ นั่นเป็นบุญบารมีเป็นเหมือนกับแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตตัวเองแบบนั้นนะคะ เพราะว่าดาวพระเกตเนี่ยกุมลัคนานะคะ มีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถึงตัวนะคะ เทวดาของเรามาในรูปลักษณ์ของการที่การเป็นผู้ให้การเป็นผู้เสียสละเพราะฉะนั้นท่านทำบุญเล็กน้อยก็ได้ ทำบุญเล็กบุญใหญ่บุญน้อยอะไรแล้วแต่นะคะ ท่านจะต้องหมั่นกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นะคะ แก่บรรดาของครูบาอาจารย์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรให้ทุกภพทุกภูมิแล้วก็ดวงวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งด้วยนะคะ พวกเขาจะได้มีในส่วนบุญแล้วก็จะมาให้โชคลาภคุณทำให้ชีวิตคุณชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นมานะคะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ดีในเรื่องอะไรดีในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็ดีในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ความรักคุณก็จะได้รับการสนับสนุนด้วยดีนะคะ จากคู่ครองคนรักนะคะ มีหน้าที่ต้องเติมบุญแล้วก็แผ่บุญนะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นะคะ สิ่งเหล่านี้จะไปช่วยให้การงานการเงินของคุณและความรักของคุณดีขึ้นนะคะ ช่วงเวลานี้ดาวพระพุธดาวประจำตัวเข้าสู่ บ้านตัวเองเข้าสู่ภพพันธุเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดนะคะคำพูดของคุณ มีผลมีอานุภาพนะคะ โดยเฉพาะพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอธิษฐานบนบานสิ่งใดคุณจะสำเร็จนะคะ แต่ก็ขอให้คุณหมั่นทำบุญทำกุศลเพิ่มเติมบุญบารมีให้กับตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งก็รออีกไม่นานนะคะ เมื่อดาวพระราหูย้ายออกจากภพลาภะช่วงเวลานั้นเนี่ย ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะ โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภการงานอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ ดาวเทวดามาถึงตัวนะคะ เหมือนการเปลี่ยนถ่ายเลย ท่านใดที่มีบุญมากเทวดาดีๆก็จะมาถึงตัวท่าน แล้วก็ดลบันดาลให้เกิดสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนมี มีความเกี่ยวข้องผูกพันกับเด็กนะคะ มีไพ่เด็กขึ้นมาตั้งเด็กเหรียญเด็กถ้วยนะคะ เด็กที่ถูกทำแท้งทำบุญกับเด็กหรือบริจาคโลงศพหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กอะเด็กกำพร้าอะไรเด็กพิการได้หมดนะคะ เป็นการส่งเสริมดวงชะตาให้กับคุณในช่วงเวลานี้นะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ก็ขอให้ คุณไปให้ถูกช่องถูกทางนะคะ ขอความสุขความสำเร็จสมหวังจงบังเกิดขึ้นเป็นแสงสว่างนำทางนะคะ ชีวิตกำลังจะมาในเส้นทางที่ดีแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไพ่เดอะสตาร์เข้ามา เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุญกุศลการถ่ายเท กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทำให้ครบถ้วนนะคะ แล้วความโชคดีก็จะเป็นของคุณนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมา แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตาโดยส่วนตัวก็สามารถทักทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ